สวัสดีครับสวัสดียายสายนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาตามแนวทางของยายเป็นโค้งสุดท้ายยายฝันดีแล้วใช่ไหมยาย
สวัสดีค่ะ เออฝันดีแล้ว
ฝันหลังอาจารย์บอกเลขไปใช่ไหม
ฝันว่าขึ้นก่อนได้สองคืนนี่น่ะ
โอ้เพิ่งเพิ่งฝันในสองวันก่อนแต่ว่าอันแอดมินมาถ่ายเอาเลขอาจารย์นานแล้วด้วยเนาะ
อืม เออ นานก่อนแล้วนี่มันหลัง
อืมเพิ่งฝันเมื่อกี้นี่แหละเนาะ
อ่า
จำได้ไหมยายฝัน
เขาฝันว่าแต่จวนแกขับเขียนมาหา
อ๋อจำได้ชัดเจนเลยนี่ยาย
ทำได้ชัดเจนเขามาสองคนเกตยายอิงดา
ตาจวน
ตาจวน
อ๋อตาจวนแกเสียชีวิตไปนานยังยายแกตายนานยัง
โอ้ยนานแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ทลายปีแล้ว
อืมทำไมฝันเห็นแต่คนตายเลยยายงวดนี่
เออ ตาจวนแกขับเขียนมา
อืม
มาหา ยายอิงมาดา
ครับจวนมา
เออ
ไอ้ยครับเกวียนมา
ขับเขียน
มาหากันไหน
ขับเขียนมามาหากระบาลนี่แล้ว
อืมงัวกี่ตัวยาย
สองตัวเองก็เกะขับมาหนองที่ตัวเดียวมาไงโลด
อืม
เออขับเขียนเข้ามาหา เออ นี่ก็ยายอิงแกก็มาลา
อืมยายอิงก็ ตายไปแล้วเหมือนกันไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
ก็ตายทั้งคู่แกเอง
อืม
ว่า วันนี้จัดชานแต่จวนว่ะ เอาขับเขียนมาได้แล้วมาทั้งคู่เลยเนาะว่ะ ก็ว่างี้ผัวทั้งเมียแกนี่
อืม
อืม
อืม มาหากะบ้านนี่นี่
แกขับเข้ามาหากบ้านเอง
บอกแกได้บอกนี่ว่ามาหายาย
ก็บอกก็มานี่เองก็ขับมานี่เองว่ะขับมาเรื่อยๆว่ะ
อืม
เขียนงัว งัวสีแดงเหรอ
งัวสีแดง
เออ
แดงมันจะดีแล้ววะยาย
ยังว่าสีแดงมันจีรางวัลที่หนึ่งแล้ววะ
อืมเนาะมันจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้ววะเนาะ
เออ ยังว่านี่แหละ
ยายก็เลยว่าชอบอันหนึ่งเจ็ดแปด
เออ
ที่ว่าเองปล่อยไปแต่ต่องวดนะเนาะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดคือว่า
ใช่ไหม
ยายพูด อย่างนี้นี่มันจะออกไอ้อันนี้นี่
อันไหนยาย
ออกไอ้หนึ่งเจ็ดแปดนี่นี่
อืม
แต่ก็มาฝันเห็นแต่จวนแกมาหาก็เห็นยายอิงได้ยายอิงก็ออกไง
ครับ
ก็จะออกอันนี้นี่ว่าอย่างมาฝัน ยายพูดได้หมองน่ะ พูดอย่างกลางวันว่าอย่างวันนี้น่ะ
ครับ
พอค่ำลงก็ฝันเห็นแต่จวนอย่างว่าเนี่ยมันจะออกเลขตัวนี้นี่ว่ะ
อืมพูดหนึ่งเจ็ดแปดตอนเย็นกับฝัน
เออ เออ
อืม
คุยกันน่ะ
ครับ
เราก็ พูดหลายตัวลาเนาะห้าห้าสองลา ก็สองสองลาเนี่ยคุยกับหมองน่ะ
ครับ
พอค่ำลงก็ฝันว่าแต่จวนมาหากับยายอิงดาที่ออกอันไหน
ครับแต่ว่ายายแปลกเลยทำไมยายฝันเห็นแต่คนตายตอนต่องวดตอนต่องวดกับฝันเห็นคนตาย
ถึงว่านี่น่ะ เออเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นอีทอง
อืม
อีทองก็ตาย
เนาะ
อีทองเนี่ย มันมาหาพักตำลึง มันเจ็บตำลึงยอดงามเขียวแบบเล็กน้อยได้อีกแหละแฮะ โอ้ย วันนี้อีทองอีทองมันก็ตายคือกัน
แล้วก็ตอนต่องวดอีกฝันเห็นยายพวง
เออ
ยายพวงก็เสียชีวิตไปแล้ว
เออทำไมไฟเห็นแต่คนตายอยู่นะ
ฝันเห็นคนตายสี่คนแล้วเดี๋ยวนี้
ก็นี่มาขึ้นกับฝันเห็นอีทองอีทองก็มาพักตำลึงมาเจ็บตำลึง ไอ้ไปมึงเจ็บตรงไหนอีทองไม่ยอดงามถึงกูทองกูไม่เห็น แกไม่รู้จักรู้แล้วนั่นน่ะมันอยู่ใกล้ซุ่มนั่นน่ะว่ะ
อืม
เออเด็กน้อยคนหนึ่ง
ครับสี่เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชาย
เด็กน้อยผู้หญิง
โอ้สี่ศูนย์เก้าหรือเปล่ายาย ยายฝันเห็นคนตายสี่คนแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ยังว่า
ยายพวงตาจุน แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง อีกสองคน
อีทอง
ยายทอง
อืม
สี่คนทั้งหมดใช่ไหม
อืม
สี่ศูนย์เก้าหรือเปล่ายาย มันจะมีศูนย์หรือเปล่างวดนี้เนาะ
ว่ามีศูนย์แหละไม่ศูนย์หน้าก็ศูนย์หลังจะได้แหละ ตรงไหนสักตัวจะได้แหละไอ้มองก็ว่ามีสี่ศูนย์
อืม สี่ศูนย์
อืมสี่ศูนย์สามศูนย์
ว่าแต่เดิมที่ยายกับฝันเห็นคนตายมันมีศูนย์อยู่แล้วเนาะยายเนาะ
เฮ้ย
ทำไมมีศูนย์แสดงว่าหนึ่งเจ็ดแปดนี่เลขอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ยายยายเนาะ
ยัง ก็ ยังว่า หนึ่งเจ็ดแปดมีศูนย์มีศูนย์ก็มี สองยายชอบสองสองได้นะเนี่ย
อืม
ถ้าเอาไปคู่มาก็สองสอง
ครับ ยายฝันย่ำหลายรอบหลายคืนแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ๊ะ
ฝันย่ำกี่คืนนี่เกี่ยวกับคนเสียชีวิตคนตายนี่
โอ้คนตายฝันเห็นตั้งแต่หนุตรงวันก็ฝันเห็นคนตายจะฝันเห็นใครนั่นหลงเลย
โอ้ฝันเห็นสองสามรอบเลยนี่คนตายจะมีศูนย์เนาะเนาะยายเนาะ ฝันย่ำสามคืนติดเลยนี่ยาย
เออ ต้องมาคืนแล้วนั่นด่ามาฝันเห็นอีทองอีก
ฝัน อืม
เด็กเรามันก็วิ่งเล่นด้วย
เด็กน้อยผู้หญิงพร้อม
เออมันหยิบมาใกล้ทอง
สี่ศูนย์เก้านี่เด็กน้อยผู้หญิงเนาะ สี่ คนตายก็ศูนย์คนแก่ก็เก้า
กินหนึ่งกินหนึ่ง เล็กหน่อยถ้าถ้าตีนะ
อืม
ถ้าตีวันนี้ทองมาคืนนะถือทองมาเจ็บพักตำลึงมันเด็กหน่อยดามันมาวิ่งเล่น ให้ยายตีก็หนึ่งสี่ศูนย์
อืม
เล็กหน่อย
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ถ้าถ้าเป็นศูนย์นะหนึ่งสี่ศูนย์
อืม ครับแต่ว่ายายฝันเห็นคนแก่หลายคนที่นี่
เออแต่มันเห็นคนแก่ก็หลายคน
อืมครับแล้ว
ยายจวนยายอิ่มพวง โอ้
อืมยายทองอีก
ยายทอง
แล้วที่นี่ยายตีตาจวนว่ายังไงนะ สองเจ็ดเก้าเนี่ย
เออสองเจ็ดเก้า
ตีเลข
หนึ่งแปดเจ็ด
อืมตีเลขตาจวนนั่นหนึ่งแอนสอง
หนึ่ง อ่าหนึ่งเจ็ดแปด
อืม
หนึ่งเจ็ดแปดก็คือว่าแกขับเกียนเขามาหาบ้านมาบ้านเนาะ
ครับ
ไอ้ จวนก็เจ็ด
หมายเลขที่แปด
ว่า จิตีหนึ่งก็ ยายชอบหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเอง
อืมยายชอบหนึ่งเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้าก็ตีมาจากตาจวนขี่เกวียนมา
เออเขียนหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้
อืมหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าอย่างนี้เนาะยายเนาะ
เออ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้านี่แหละไป
อืม
ถ้าตีจะจวนนะ
ครับ
เออ
อืม
สีทองก็หนึ่งสี่ศูนย์ไป ถ้าศูนย์ถ้าศูนย์ก็หนึ่งสี่ศูนย์แบบมีเล็กหน่อย คนหนึ่งไงไม่เจ็บพักตำลึง
อืมเด็กหน่อยเก็บผักตำลึงฝันเมื่อคืนนี่นี่ยายเด็กหน่อยเก็บผักตำลึง
เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่เขามาเก็บพักตำลึงก็นี่
อืม
บ้านเองก็ซุ่มตรงไหนนี่เก็บพักตำลึงก็ซุ่มไหน มันหลัดเคี้ยวอืดเคี้ยวอืด มันว่างี้
ครับ
เออกูทำไมกูไม่เห็นเลยว่ะ แกไม่รู้นี่เรามันว่างี้
อื
เล็กหน่อยมาวิ่งเล่นด่ามาใกล้โชง
ม ครับ ยายก็เลยว่าตีเป็นเลข
เออสติเป็นเลขก็มีแต่ หนึ่งสี่ศูนย์เอ๊ะสามศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
อ่าอีทองมันเป็นผู้หญิงเนาะ
อืม ครับ
เล็กนอกกับผู้หญิงคือกัน
อืม
ว่านเขาอีปีบ
หนึ่งสี่ศูนย์เด็กน้อยวิ่งเล่น
เอ็งนอกมันวิ่ง มันวิ่งเหรียญจะมาก็อีทองแล้วมันก็มาวิ่งเลย อีทองมาเจ๊พักลึง
อืม อ๋อครับ
เออ
ยายชอบตัวไหนไง ที่ชอบที่สุดน่ะ
โอ้ย ไม่รู้ชอบไม่ที่ชอบ บอกว่าถ้าถ้าอีทองก็ชอบเป็นหนึ่งสี่ศูนย์เอง
อืม
มาเก็บพักกำลึง
ครับ
ถ้าแต่ เอาแต่จวนก็ คือมึงว่านี่ อะไร
สองเจ็ดเก้า
เออ
อืมแต่ว่าแปลกใจฝันเห็นคนตายตั้งสามคืนซ้อนเลย
เห็นแต่คนตายเนี่ย
เออศูนย์เก้าจากตัวไปมีแต่คนแก่ด่ะ
เออมีแต่คนแก่เออในหมอมันก็ว่าคือกันแหละ
ศูนย์เก้าเนี่ย
ศูนย์เก้าก็สี่ศูนย์
อืมศูนย์เก้าก็สี่ศูนย์
อืม
อืมสังเกตฝันเห็นแต่คนแก่ได้ยายพวง แต่ก็ตาจุนนี่
แต่จวนไฟเห็นแต่จวนแล้วก็ไฟนี้ทอง
ตาจวน
อ่า อันนี้แต่คนตายนี่นะ
อืม ถ้าจะตีก็ตีได้หลายตัวเนาะยายเนาะ
โอ้ยตีได้หลายตัวมันฝันหลายที
อืม
ฝันแต่ว่ามันก็ไม่ได้มาฝันเห็นแต่คนตายอย่างว่าทุกทีไม่เคย ฝันอย่างนี้เลย
ใช่ไหมยาย
อืม
ปกติยายไม่เคยฝันอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม แล้วแต่จวนน่ะไม่ได้พูดถึงกระดึงหาอะไรแกจักทีดานน่ะ
อืม
จักก็มาฝันยังไงว่าหาว่าแกขับเกียนงัวขับหา
ครับ
งัวก็สีแดงใหญ่เองโอ้ยยายก็มานี่ก็มาเองว่ะ ช่วงแกยังไง
ครับ
เออ ยายว่ายายอิงก็ต้องออกแหละไง
อื
ออกตัวนี้แหละ
ม อิงก็ออกนี่แหละเนาะยายเนาะ
เออ อิงก็ออก
อืมไม่หนึ่งเจ็ดแปดกับสองเจ็ดเก้านี่เนาะยายเนาะ
ออก เออเอาสองตัวไป เรียกอาจารย์กับที่โกนแล้วก็แล้วไปเถอะท่านก็ ไม่เห็นได้พูดไอ้ท่านพูดจะว่าแปดสอง แปดสองหกสี่
อืม
ท่านไม่ได้ว่าบอกหรอกท่านพูดกับท่านนะ
อ๋อท่านพูด
เออ
เฉยๆ
เฉยๆลอยๆนะ
อ๋อท่านไม่ได้บอกท่านพูดลอยๆ
อ่า
อื
แปดสองหกสี่ปะ
ม อืม
อืม
แล้วองค์ที่ท่านบอกห้าห้าสองนี่ท่านบอกแม่นไหมยาย
อืมไปให้ท่านเคยบอกถูกเอง
ท่านเคยบอกถูกนี่
อ่า
อืม
ยาย จะซื้อลอตเตอรี่ดิ
ซื้อลอตเตอรี่
อืม
ห้าห้าสอง
เออห้าห้าสอง
อืมเพราะว่ายายพูดกับลุงหมองกันห้าห้าสองกับหนึ่งเจ็ดแปดนี่ถึงว่า
เออ
ตอนเย็นมามาฝัน
เออมาฝันเห็น จะจวนจะยิงมาเนี่ยอันนี้นะแล้วยายฝันอันนี้
อืม
ชอบอันนี้
ห้าห้าสองกับหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยเนาะ
เออ
เลขงามเลย
ห้าห้าสองกับหนึ่งเจ็ดแปด กับสองสอง
อืมยายว่าถ้าเบิร์นมันจะเป็นสองสองนี่ยาย
เออถ้าเบอร์มันเป็นสองสอง ชอบตัวนี้เองที่ซื้อตัวนี้เองได้ตัวเดียวนั่นแหละ
อืมเนาะ
ไม่เล่น
เลขงามห้า
ไม่ไม่เล่นมากหมดเงิน
ครับ เลขงามเลยงวดนี้ถ้าศูนย์ก็จะเป็นสี่ศูนย์กับศูนย์เก้านี่แหละเนาะ
อ่า
เลยจะเป็นสี่ศูนย์เก้าก็ได้ยายสามตัวใช่ไหมล่ะ
เออ
สี่ศูนย์เก้าก็ได้ ว่า
มันตีได้หลายอย่างเลย เนาะ
ตีได้หลายตัว แต่ว่าคนคนฝันเห็นคนตายนี่จำไม่เลขอยู่แล้วก็จะมีศูนย์แต่แท้ๆเนาะยายงวดนี่
ว่าอยู่ถ้าถ้า ถ้าเลขไม่ออก อันที่ก่อนที่อาจารย์พูดนั่นมันต้องออกศูนย์อีกแหละ ยายก็ไม่ค่อยชอบห้าศูนย์ฝันอยากก็ไม่ค่อยชอบชอบแต่
ชอบหนึ่ง
ชอบห้าสองกับสองสอง
อืมชอบห้าสองกับสองสอง
เออ
ครับ ครับก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายนะครับผมเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็คุณยายด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ